พี่ครับอาชีพไหนบ้างครับที่ไม่ต้องจับใบดำใบแดงคำถามของน้องธนากรเนี่ยดีมากนะครับ อาชีพแรกคือตำรวจ โดยเฉพาะถ้าน้องเนี่ยเป็นนักเรียนนายสิบนะครับ ตอนอายุ 18 19 20 คือแค่เป็นนักเรียนนายสิบเนี่ยก็ไม่ต้องเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ และอาชีพที่ 2 คือทหารครับ คล้ายๆตำรวจเมื่อกี้ คือถ้าน้องเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนนายสิบเนี่ยได้ตอนอายุ 18 19 20 หรือเรียนโรงเรียนเตรียมทหารครับน้อง อันนี้ก็ไม่ต้องจับใบดำใบแดงนะครับ และอันที่ 3 คือข้าราชการครูครับ หรือเป็นครูอัตราจ้างก็ได้ แต่น้องเนี่ยต้องบรรจุภายในอายุ 20 นะครับ อันที่ 4 คือพระนะครับที่สอบนักธรรมเอกโทตรีหรือเปรียญธรรม แล้วก็บวชยาวจนอายุ 30 ครับน้อง อันสุดท้ายคือนักโทษที่โดนโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปครับน้อง และสุดท้ายพี่ขอให้น้องธนากรเนี่ย อย่าลองทำอาชีพสุดท้ายนะครับ